สวัสดีค่ะ วันนี้พาเดินอีก พาเดินเลาะดูข้าวก่อนอู้แต่ว่าเปียหัน แต่ว่าตรงนี้ก็ดีไปอย่างเนี่ยเห็นไหม เออ วันนี้ลุงเขาตัดหมดแล้วต้นหญ้า ไม่มีเหลือเลย มีแต่ต้นอะโวคาโดอยู่นี่ต้นหนึ่ง แม่นอะโวคาโดก็นะหาเออแม่นแม่นแม่นแล้วก็มีลำโพงด้วยนะอ่าย่าซะที่ไหนแล้วน่ะ เออ บ้านแม่จีนะนาแม่จีมีลำโพงด้วย <laughs> ประกาศเข้ามาถึงนี่ได้ยินเลยเชียวนะ เออ นี่ แต่ว่าเสียดีอีกที่อีกอย่างหนึ่งคือ ฝนจะตกอีกแล้ว <sighs> อย่าเพิ่งตกเลยนะคะ คุณขา นี่ ตอนนี้ไม่มีแล้วหญ้าตรงนี้ ลุงเขาตัดไปหมดแล้ว ลุงเขาตัดไปให้วัว มีแต่ต้นบอนเนี่ยเอาไปแกงบอกเออ แกงก็อร่อยนะ อืม แต่บางคนเขาก็ว่าคันเหมือนเหมือนแม่จีแม่จีก็ว่า แต่ก่อนกินก็ไม่คันนะเดี๋ยวนี้คันเฉยเลยอ่ะ อันนี้มา อันนี้ของจริงนะคะเนาะ <laughs> เมื่อกี้มัวแต่ไปถ่ายนาคนอื่นเขา ตอนนี้นาป้าเขา ตอนนี้มาหานาตัวเองแล้ว ไม่ใช่ว่าตามองแต่กล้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 อง แล้วก็ได้อยู่แค่เนี้ย ไปไหนไม่ได้เลย <laughs> เออ ไปไหนไม่ได้เลย คือเปียกไง น่ะน่ะ เห็นไหมคันนาก็เป็นน้ำไปหมด แต่นาตรงเนี้ย เป็นนาที่อะไรก็ไม่รู้เขาเรียก นาน้ำเยอะเนาะ อุ้ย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 นิ่ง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 แต่ว่าก็ได้เยอะอยู่นะสุดเลยอ่ะ อืม เนี่ย สุดเลย นี่สงเมื่อไหร่มันจะหยุดตกเนาะไม่ต้องดูอะไรเลยดู โอ้ใกล้ละใกล้ละเนี่ยเนี่ยเนี่ยหักจะหักแล้วเนี่ย แต่ไม่มีนกมากินหรอก เพราะว่ามันเยอะเนาะเนี่ยนกมันมาสามารถมากินได้ลำเยอะ <laughs> เนี่ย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 จะหักคอซะละ เพราะว่ามันแก่เกินละมั้ง ฝนก็ไม่ตก เอ้ย ฝนก็ไม่หยุดสักทีนึงอ่ะอุ้ยลำบากจังเลยสงสารข้าวมากเลยอ่ะ แต่ปีที่แล้วไม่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 ตกนะ ปีที่แล้วไม่ตก ปีนี้ตกเชียวนี่นี่คือ นี่คือใกล้โอ้โหนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย งอมแล้วด้วยแหละ อืม งอมแล้วด้วยแหละ เพราะว่าสุกมากแล้วด้วยไง สุกแบบงอมไปเลยอ่ะ อันที่เขียวๆนั่นไม่ใช่นะคะอันที่เหลืองๆนี่ใช่อยู่ จะออกไปไหมเนี่ย จะเข้าไปไหมเนี่ย ไม่กล้าเข้าไป เดี๋ยวกลัวเตะใส่ข้าวไงสงสารข้าวนี่เห็นไหม ข้าวก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะว่า มันหักไปเยอะเกินแล้วอ่ะมันมันเหลืองเกินแล้วอ่ะ นี่สงสัยลุงเขาจะ เกี่ยวแบบชนิดที่แบบว่า เกี่ยวรถแน่นอนเลย ทุกปีก็เกี่ยวรถอยู่ นี่ค่ะไอ จุดนี้ต้องไปนะเขาขอ เออเขาขอทำ อันนี้ เวลามันอยู่เฉยๆมันก็ไม่เป็นนาหรอกแต่ว่าลุงเขาทำมันก็เป็นนาไป <laughs> อยู่เฉยๆมันก็ไม่เป็นนาหรอก พอเขาเขา เขาเบิกออกไปเออเขาเป็นนาไปเขาก็เลยขออืมไม่เป็นไรหรอกให้เขาไป เขามีกระจิตกระใจทำให้เราแล้ว หืม ปลากะมี <laughs> เกี่ยวเข้ามีป่าพ่อมลุงเป็นว่าอืม ก็ก็เข้านะเป็นน้ำนู่นเนาะก็มีธรรมดา โอ้เสียงนกเนาะ นี่แหละ นาเราใกล้จะเกี่ยวแล้วนะคะ ลูกๆหลานๆดูเอาไว้เถอะ จะได้กินข้าวใหม่กันแล้วเรา ก็ได้กินเพราะเขาแหละ <laughs> เสียงนกมันห้องเหรอ ม่วนหนอนกหนอ ลุงเขาทำอะไรเนาะอ๋อบ้านนั้นเขาทำ เขาทำโรงเรือน โรงเรือน เออแต่ว่าพูดไปพูดมา ถ้าพูดไปพูดมานาอยู่ตรงนี้นะ เออ แต่พูดถึงอะนะ บ้านก็จะจะเต็มแล้วนะเออ บ้านจะเต็มแล้วเนี่ย ออกมากี่หลังคาแล้วอู้เยอะแยะเลยออกมาตั้งหลายหลังคาแล้วเนี่ย แต่ก่อนเราไม่กล้าออกมาหรอก ถ้าไม่มีคนมา แล้วถนนก็ไม่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวนี้ถนนโอเคแล้ว ยังไม่พอใจ แถมมีโทรโข่งด้วย <laughs> เปิดห้องอย่างก็ลุงอ่า เสียงตามสาย เออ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  <coughs> ขึ้นได้ละ เขามีเสียงตามสายมาพอดนะปะจีชาแนลไปนะ เออ เน็ตบะเน็ต เออ นั่นอันเนาะใครจะเกี่ยวเข้าไอ้อย่างตั้งใด อยู่ตอนนี้ ได้ยินหมด เออ เพราะว่าเปิ่นมีเสียงตามสายพร้อม เออ เสียงยานั่น โอ้ดอยกับหันดอยละ มีแต่เมฆแต่อย่างหูบัง จะเมาหัวนิดหน่อยเด้อพี่น้องพี่น้องเฮ้ย เพราะว่าย่างเวลาย่างเอี้ยมก็จะ มันจะเมาหัวเนาะ นี่เสียงเขามีอ่ะอะอย่างก็บน อ่าลำโพงมีเสียงตามสายพร้อมนะคะ อวดหน่อยนึงอวดก่อนอวดก่อนนี่ ของจริงนะคะ ของจริง <laughs> ของจริงนะคะ ของจริงไม่ใช่ของเล่นนะคะ แต่พาเดินอย่างนี้มันจะรู้สึกว่าจะเวียนหัวหน่อยเนาะ แต่น้ำไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย สงสัยเขาจะ สงสัยเขาจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาไม่ให้น้ำมาแล้วอ่ะ เออ นั่นแหละ เขาปิด เขาปิดไม่ให้น้ำมาแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะเกี่ยวข้าวแล้วไง นี่ อาหาอาหา ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับแม่จีนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราก็จะได้กินข้าวใหม่กันแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับแม่จีแล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสวยๆรวยๆ เหมือนข้าวแม่จีเนี่ย อืม สวยๆรวยๆนะคะ บ๊ายบายจ้า